มาดูพ่อนะคะกำลังทำรถไถอยู่นะคะ ก็คือเป็นการต่อรถไถ ของพ่อเอง อันนี้ก็เป็นล้อนะจ๊ะทุกคน พ่อแล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอันนี้กำลังทำอะไรอยู่
อันนี้เป็นกระปุกพวงมาลัยพ่อกำลัง
อันนี้ทำกระปุกพวงมาลัยอยู่นะคะ
จะทำพวงมาลัย
นี่พวงมาลัยเราก็ตั้งไว้ตรงนี้
จะตั้งพวงมาลัย
ของเราก็เป็นรถไถนั่งขับนะคะ อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยแล้วก็มีล้อสองข้างหน้าแล้วก็
อันนี้เรากำลังจะประกอบ
กำลังหาตำแหน่ง
ชิ้นส่วนหาตำแหน่งกันอยู่
ตั้งพวงมาลัย แล้วแม่ทำอะไรแม่
คืออะไรเหรอพ่อ
ก็ทำที่ยึดพวงมาลัย
อันนี้ก็คือแบบสำหรับยึดพวงมาลัยนะคะ
ยึดกระปุกพวงมาลัย
ยึดกระปุกพวงมาลัย เครื่องมืออุปกรณ์นะคะสำหรับการทำรถไถของเรา นี่คืออะไรอะพ่อ
อันนี้เป็นแก๊ส
เป็นแก๊สนะคะ
ตัดเหล็ก
สำหรับตัดเหล็ก อันนี้ก็คือวิธีการตัดเหล็กของเรา อุ้ย ตอนนี้เรากำลังทำการตัดเหล็กอยู่นะคะทุกคน ใครสนใจรถไถแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเราได้เลยทุกคน เดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลลิงก์ไลน์นะคะ หรือว่า ทักเฟซได้เลยนะคะทุกคน จะทิ้งข้อมูลให้ดู
โอเค ได้
กำลังก็ได้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะ อะไรนะมัดรูใส่สว่าน ขออภัยในความพูดผิดนะคะทุกคนถ้าเกิดเราพูดผิดไปนิดนึง
มันเป็นสนิมโดนฝนเฉยๆมันก็เป็นเหล็กใหม่เนี่ยที่ม้วนแผ่นมา เดี๋ยวไม่ได้มาไม่ได้ ที่ไหนวะ